สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ดวงทั่วไปของประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของชาวราศีมีนค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ถึง ยี่สิบ มีนาคมนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงนี้เป็นดวงทั่วไปเนาะ ซึ่งมันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้ โปรดให้คุณมีสติและใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนไปนำไปตัดสินใจอะไรนะคะ เห็นตูดอลิซาเบธไหมคะ กวนปูมากเลยเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรเหงามั้งมันนอนเรียกร้องความสนใจนะคะ ไล่ลงก็ไม่ลง เถียงด้วย <laughs> ทนดูตูดอลิซาเบธไปก่อนนะคะ สำหรับชาวราศีมีนเนาะ เดือนนี้เป็นเดือนที่เดือนหนึ่งที่ปูค่อนข้างเป็นห่วงในเรื่องของความคิดคุณนะคะ เพราะว่ามีการคิดมาก แล้วก็ยังมีการรู้สึกช็อกเสียใจในบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกระทันหันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น เริ่มต้นที่การงานกันก่อน การงานปูมองว่าหลายๆคนตอนนี้น่าจะอยู่ใน ในองค์กรที่มันมั่นคงแล้วนะคะ เราก็ทำงานในลักษณะของการเป็นแบบ ราชการไหมอืมมันจะมีอะไรที่มันเป็นแพทเทิร์นเป็นรูทีนนะคะ ซึ่งมันทำให้คุณรู้สึกเบื่อ แล้วก็ไม่อยากทำอยู่ตรงนี้ อาจจะด้วยเรื่องของสังคม ด้วยเรื่องของอะไรทำให้คุณรู้สึกหมดกำลังใจหรือรู้สึกหมดไฟที่จะไปทำงาน แต่ว่าด้วยความที่ว่า มันเป็นงานที่มันมั่นคงอ่ะ <laughs> มันก็เลยคุณยังยังยังจำใจที่จะต้องไปไปไปอยู่ที่นี่ไปทำงานต่อไปนะคะ แต่ว่าทีเนี้ยมันจะเกิดข่าวดีบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกใจฟูขึ้นมา ปูมองว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของเออการปรับตำแหน่ง หรือว่ามีเรื่องของการโยกย้าย หรือว่ามีเรื่อง หลายสิ่งหลายอย่างอะที่มันเกิดมาเป็นข่าวดีแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าอ่ะโอเค ฉันก็ใจฟูขึ้นแล้วนะคะ อาจจะด้วยเรื่องของการปรับตำแหน่งแล้วทำให้คุณมีเงินเดือนเยอะขึ้น มันเลยทำให้คุณรู้สึกถึงถึงโอเค ถึงแม้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ดี คุณก็ยังอยู่ต่อไปได้ทำงานไปได้นะคะ ในงานตอนนี้ปูมองว่าคุณน่าจะโดนเพื่อนร่วมงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาเปรียบพอสมควร มีการโยนงานมาให้คุณนะคะ แล้วก็อาจจะมีการที่แบบ เออเอาคุณไปนินทาลับหลัง หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าคุณ เออเก่งเกินหน้าเกินตาเขาจะมีการรู้สึกถึงถึงความอิจฉาริษยาอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็เล็กๆนะ แต่ว่าประเด็นหลักจริงๆอ่ะปูมองว่ามันเป็นเรื่องของเงินมากกว่าที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยู่ที่เนี่ยเงินเดือนมันไม่พอใช้นะคะ เข้ามาก็จ่ายออก มันเลยทำให้คุณรู้สึกเครียดในแต่ละเดือนเนาะ การงานอาจจะด้วยภาระที่มันเยอะ การงานด้วยด้วยความที่ภาภาระเยอะปัญหาแยะนะคะ แล้วคุณก็แก้อยู่คนเดียว คุณสู้อยู่คนเดียว คุณสู้แทบขาดใจเลยเนี่ย มันเลยทำให้คุณรู้สึกท้อแท้แล้วก็ไม่ไหวที่จะอยู่ต่อ แต่มันปูมองว่ามันเป็น เป็นภาวะของการที่ว่า คุณ หมดไฟในที่ทำงาน น่าจะเบื่อบรรยากาศเดิมๆ จนทำให้คุณอยากลาออกจากที่ตรงนี้นะคะ หลายคนอาจจะถูกโยกไปใน ในตำแหน่งที่คุณไม่ถนัด ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเคเลย แต่ว่าด้วยตำแหน่งที่มันเพิ่มสูงขึ้น หรือว่าการเงินที่มันดีขึ้น คุณก็เลยมองว่าโอเค คุณก็ได้มากกว่าเสีย แต่ทีเนี้ยมันจะมีบางสิ่งบางอย่าง มีข้อแลกเปลี่ยนบางอย่างนี่แหละที่ทำให้คุณรู้สึกช็อก แล้วก็ตกใจมากๆนะคะ แล้วก็เสียความรู้สึก จนทำให้คุณสองจิตสองใจว่า เอ๊ะ คุณจะไปต่อหรือลาออกดี นะคะ ในเดือนนี้มันก็จะเป็น เป็นเดือนที่คุณจะใช้สติแล้วก็ใช้ เอ่อ เขาเรียกว่า วิจารณญาณในของมองขอตกผลึกก่อนว่าทางเลือกระหว่างที่คุณทนอยู่ที่เดิมกับลาออกเนี่ย คุณจะเลือกไปทางไหนนะคะ แต่ว่าที่แน่ๆในใจตอนนี้ปูมองว่าคุณก็มองหาลู่ทางที่คุณจะไปแล้วแหละ เนาะ แต่ว่ามันแค่ยังไม่ชัดเจนว่าคุณจะจะไปไหนเท่านั้นเอง ในเรื่องของการลงทุนก็เหมือนกันนะคะ ในเรื่องของเงิน พอมีพูดถึงเรื่องเงินเข้ามาเนี่ย ผมก็มองว่าในเดือนนี้มันก็จะเป็นเดือนหนึ่งที่ไพ่ขึ้นมาเตือนนะคะ ว่าอย่าลงทุนอะไรเกินตัว แล้วก็อย่าเชื่อในสิ่งที่ ที่มันดีเกินไป อย่าเชื่อในสื่อ อย่าเชื่อในสิ่งที่เอิ่ม มันเป็นภาพที่เขาสร้างขึ้นนะคะ เพราะมันอาจจะทำให้คุณลงทุนสูญเปล่าได้ โดยเฉพาะในเรื่องของหุ้น เรื่องของแชร์ ในเรื่องที่มันแบบได้เงินที่มันได้ผลตอบรับมาแบบโอเวอร์โอเวอร์อย่างเงี้ยค่ะ ไพ่ก็เลยมองว่าอย่า อย่าลงทุนตรงนั้นเยอะ ถ้ามันไม่ได้เป็นเงินที่มาจากความสามารถของคุณ ไม่ได้มาจากความเหนื่อยของคุณ ไม่ได้มาจาก เอ่อ สิ่งที่คุณพยายามมา มันยังมีโอกาสมากๆนะคะ ที่คุณจะโดนหลอกได้ หรือว่าคุณอาจจะสูญเสียเงินนั้นไปฟรีๆได้นะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ เป็นเดือนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะห่างเหินกันเนาะ เป็นเดือนที่ต่างคนต่างยุ่งในเรื่องของงาน ในเรื่องของ ความรับผิดชอบ ความสัมพันธ์จะค่อนข้างน่าเบื่อนะคะ มีการคุยกันเป็นรูทีน ตัวเขาเองก็น่าจะไปโฟกัสในเรื่องของตัวเองพอสมควร เรื่องของตัวเองในที่นี้ปูก็มองว่าเป็นเรื่องของการงาน การเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเลยทำให้ขาดความรักความโรแมนติกในความสัมพันธ์นะคะ ในขณะที่คุณเองคุณก็เครียดในเรื่องของงานอยู่แล้ว แล้วมาเจอความคนรัก หรือมาเจอความสัมพันธ์ที่มันเย็นชาอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกท้อ แล้วก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ แล้วก็ถึงรู้สึกถึงความไม่มั่นคงใน ในความสัมพันธ์ มันอาจจะเป็นคุณฝ่ายเดียวด้วยที่พยายามที่จะติดต่อ ที่จะพยายามที่จะพูดคุยกับเขา ดึงเขาเข้ามาในชีวิต หรือดึงเข้ามาให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันยังอยู่ แต่ว่าตัวเขาเองยัง ยังกลับนิ่งนะคะ แล้วก็มองว่าเขาไปสนใจเรื่องอื่นมากกว่า แต่ถามว่าเขานอกใจคุณไหม เขาคิดถึงคุณไหม เขาก็คิดถึงคุณแล้วก็ยังไม่ได้มีเรื่องของมือที่สามเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าอย่างที่ปูบอกว่าเป็นช่วงช่วงหนึ่งที่เขาอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของงานเรื่องของปัญหาที่เขาเจออย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มีความรักในความสัมคนที่มีคนรักมีคู่มีความสัมพันธ์ในเดือนนี้ ความสัมพันธ์ก็ค่อนข้างที่จะจืดจางนะคะ แล้วก็อาจจะอยู่ห่างกันสัก ห่างๆกันไปสักระยะหนึ่งไม่ได้มีความหวานโรแมนติกอะไรสำหรับคนโสดนะคะ ก็เป็นเป็นช่วงของการที่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้ชัดเจน แล้วก็ยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากนะคะ มันเลยทำให้คุณรู้สึกเครียด แล้วก็ ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะไปต่อหรือพอแค่นี้เอง หรือพอแค่นี้ดีนะคะ มันจะเป็นการที่บางครั้งเองเนี่ยอาจจะปัญหามันอาจจะเกิดจากการที่เราคิดมากเกินไปด้วยนะคะ เขาเองก็อาจจะอยู่ในทางของเขามีไลฟ์สไตล์เป็นอย่างนี้ความคิดคืออย่างนี้ ในขณะที่คุณก็มีอย่างนี้คุณต้องการอย่างนี้ แล้วเขาไม่สามารถที่จะมา support คุณได้ มันก็เลยทำให้คุณเครียดคิดมาก แล้วก็อาจจะเผลอพูดหรือตัดความสัมพันธ์อะไรกับผู้ชายคนนี้ไป แล้วทำให้ความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันห่างเหินและจืดจางนะคะ เพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยสำหรับชาวราศีมีน ปูยังไม่อยากให้คุณแบบคิดมากหรือว่า overthinking อะไรมากเกินไปนะคะ ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยอยากให้คุณใช้ระยะเวลาดูกันไปนานๆ ปล่อยระยะเวลาไปก่อนอย่าเพิ่งไปเร่งรัดอะไรนะคะ เพราะไม่งั้นมันอาจจะกลายเป็นการที่เราแบบไปเขาเรียกว่าไปบีบบังคับเขามากเกินไปเลย ประกอบกับเราคิดมากมันก็ให้ความสัมพันธ์มันแย่ลงได้เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอีกทีใน ในไพ่ความรักกันนะคะ สำหรับชาวราศีมีนในเดือนตุลาคมก็มีแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ